ดีครับ
สวัสดี
คุณบีแนะนำตัวเลยฮะ
สวัสดีค่ะบีอัด
ไม่เอาไม่เอาฮะ แนะนำแบบแฟนคุณ
แบบแฟนเราเออ
โอ้โหเอาซะยากเลย
เฮ้ยที่ก่อพูดตาม
ว่าไงจิโก
ชื่อบีว่า
ชื่อบีเว้ย
รู้จักหรือเปล่า
รู้จักเปล่า
แถวบ้านเรียกป่าพยูน
ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้ว
มีอายุอะไรคะ
อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
ก็รุ่นรุ่นกันถูกไหมคะ
เออ
ใช่ครับ
ไปเจอกันได้ไงคู่นี้
เออผมขายของอยู่ตลาดสะพานพุทธครับตลาดกลางคืน
แล้วคุณก็ขายสไตล์นี้ไหม
อ่า
ใช่ครับก็แบบอย่างเงี้ยแหละครับ
อ่
ของที่
ใช่
า
ขายเป็นอะไร
เป็นกางเกงยีน
อ๋อ
ขายยังไงสมมติอยู่หน้าแผงขายกี่
ใช่ เฮ้ยหนุ่ย
อะไรอะ
กางเกงยีนเหรอวะ
อะไร กลัวอะไรอะ
ก็มีอยู่สองตัว
อ๋อ
เดี๋ยวแบ่งให้ตัวหนึ่ง
อ๋อ
คนละตัวโดนไปแล้วตัวหนึ่งยังไม่นอนเลยเนี่ย
ทำไมอะ
ไม่รู้เป็นอะไรแม่งดีดว่ะ
อ๋อ
โดนไปแล้วตัวหนึ่งไงอ่า
เออยังไม่นอนก็โดนอะอะไรอะ
ของไงของเม็ด
งงเว้ย
ของของเออ
รู้ ลูกค้าพอพูดอย่างนี้ลูกค้าซื้อ
มันก็งงเหมือนพี่แหละครับ
เออ
อ่า
มันก็เข้ามาแบบงงงอ่ะ
แล้วก็จ่ายเงินแบบ
แล้วก็จ่ายตามแบบงงๆเออ
และงงงง
เออ
แต่อีกสักพักที่เข้ามา
แล้วเราก็ทอนเงินแบบงงง
เกินเขาให้ห้าร้อยทอนเข้าไปพันหนึ่ง
วันนั้นมันก็งงไปพี่
ก็คือแล้วขายของดีมาเที่ยวหรอหรือว่าไง
ใช่ค่ะตอนนั้นเรียนอยู่อะค่ะแล้วก็ไปเดินไปเดินเล่นแล้วก็คือเดินสวนทางกันนะคะแล้วเขาก็วิ่งมาขอเบอร์เรา
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
ไปขอเบอร์เขาแบบไหนแบบสไตล์นี้เลยไหมหรือพูดดีๆ
ก็ น้องน้องพี่ขอเบอร์หน่อยดีครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็พูดปกติครับ
แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ให้เบอร์เขาอะค่ะหนูบอกว่าเอาเบอร์พี่มาแล้วกันเดี๋ยวหนูโทรกลับอะไรอย่างเงี้ย
นั่นนะ
เอ้ย
ก็เล่นตัวได้สองวันนะคะถึงจะโทรไป ใช่
เออ
ทำไมถึงตัดสินใจโทรไป
ตอนนั้นก็ยังไม่มีใครเหมือนกันนะคะก็เลยแบบลองคุยคุยดู
เหงาเหงามึงก็เหงา มึงก็เหงากูก็เหงา เรื่องของเราสองคนเลยเกิดขึ้น
แล้วพอเขาโทรมาความรู้สึกตอนนั้นเฮ้ยเบอร์นี้
โอ้ย สั่นเลยครับ
เออ
มือสั่นเลยขาสั่น
คือเราชอบเขามากเพราะเราขอเบอร์
ใช่
เราขอเบอร์เฉพาะเขาหรือจริงๆเราขอเบอร์ผู้หญิงทุกคนที่เดินสะพานพุทธ
ไม่นะครับผมเป็นคนที่ขอเบอร์ใครยากมาก
อืม
ใช่ครับแล้วขอยืมตังค์อ่ะไม่แน่
เออ
อ่ะ
แล้วเราปิ๊งอะไรเขาตอนนั้นที่เดินเข้าไปขอเบอร์
ก็ โอ้สวยครับตอนนั้นใช่ยิ่งโดนไฟไอ้ไฟเหมือนในผับอะแว๊บแว๊บแว๊บโอ้ยคิดว่าปลาไหลอยู่ในน้ำ
อืม สวย
ใช่สวยสวยสวย
เออ
ก็คุยมาเรื่อยๆไม่รู้ไปเป็นแฟนตอนไหนเหมือนกันค่ะก็
ใช่
ค่ะ
คุยกันแล้วก็
ก็คุยกันมาตลอดครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้กันมาตลอดเหมือนกัน
อ่ะ
ได้เจอได้เจอได้เจอกัน
ได้เจอกัน
ได้เจอ
เออ
ใช่ค่ะ
กันได้เจอกัน
ตอนนั้นเขาเรียนอยู่แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ว่าต้องออกมาอยู่ด้วยกัน
ก็คือท้องอะค่ะ
ค่ะ
ท้องตอนเรียนอยู่
คือตอนนั้นเราอยู่ปีอะไรแล้ว
ปีสามค่ะ
ปีสามก็คบกับคนนี้แหละ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงอันนั้นคือปัญหาใหญ่ของชีวิต
ใช่พี่นุ้ยแล้วแบบคือเราเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วมาอยู่ใต้แล้วคือแบบพ่อแม่ไม่ให้คบใครอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วคือท้องแล้วคือพ่อแม่ก็ไม่รู้ด้วย
นักศึกษา อ๋อ
จนคลอดออกมาแล้วพ่อแม่ก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำใช่ค่ะ
ไม่รู้
ตอนนั้นรู้สึกผิดมากต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ทุกๆอย่างมันมันมันผ่านไป
ฮะ
อืมสุดท้ายคุณพ่อรู้นี่ลูกกี่กี่เดือน
ลูกสองคนค่ะ ไม่ใช่ลูกคนเดียวนะ
จนกว่าพ่อจะรู้
ฮะ
ลูกสองคนค่ะใช่ค่ะ
ลูกสองคน
ใช่ ลูกสองคนนะตอนนั้นเป็นคน
แล้วพ่อพ่อรู้แล้วพ่อทำยังไง
ตอนนั้นเป็นคนเขียนจดหมายค่ะก็คือพอคลอดเสร็จก็คือหายไปเลยอะค่ะหายไปจากบ้านเลยแล้วก็จู่ๆวันหนึ่งก็เขียนจดหมายไปหาพ่อค่ะว่ามีลูกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
แล้วพ่อว่าไงบ้าง
พ่อก็เงียบไปเลยอะค่ะก็เหมือนเขาก็ช็อกอะค่ะแล้วทีนี้ก็จะเป็นแม่ที่คอยติดต่อเราอยู่
อืม
ค่ะ
อืมแต่ปัจจุบันก็คือโอเคแล้ว
โอเคค่ะ
ใช้เวลานานไหมกว่าคุณพ่อจะโอเค
ก็หลายปีอยู่เหมือนกัน
ก็สักพักเลยครับ
เราพิสูจน์ตัวเองยังไงอ่ะ
จนเขาโทรให้กลับไปอยู่ใต้กันนะคะ
ใช่
อ๋อ
อืม
แล้วก็ค่อยๆแบบซึมๆไปก็คือเขาก็แบบพยายามทำทุกอย่างให้พ่อรู้ว่าแบบดูแลเราได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ครับจาก
ทำอะไรบ้างพิสูจน์ตัวเองอะไรบ้าง
ตอนนั้นคุณโชว์อะไรบ้างอืม
จากที่ผมไม่เคยไม่เคยไปกรีดยางผมก็ไปกรีดยางไปใต้ครั้งแรกครับไปใต้ครั้งแรกไปขายหมูย่างด้วยความที่เราไม่รู้ภาษาเลยก็ขายหมูย่างขายวันแรกดีใจมากเลยนึกว่ามีคนมาเหมา
อ๋อ
คนใต้เดินมาถามเลย ร้อยไม้ร้อยไม้ผมตกใจเลยคิดในใจว่ากูจะเอาข้าวเหนียวพอไหมวะเนี่ย
เออ
นึ่งข้าวเหนียวไม่พออ่าผมก็เล็กย่างใหญ่เลยเขาบอกถามตั้งนานแล้วไม่ตอบเออถามว่าร้อยไม้ร้อยไม้ผมก็ข้าวเหนียวกูจะพอไหมวะ
เออ เออ
มารู้อีกทีเมียเดินมาบอกเขาถามมึงว่าอร่อยไหม
อ๋อ ไม่ได้สั่งหมูมึงร้อยไม้
ไอเราไม่รู้ไงครับอยู่ใต้ครับก็เริ่มจับจับภาษาให้มันเข้าใจขึ้น
อ๋อ อ๋อ
เออ
ก็พยายามพยายามทำทุกอย่าง
เราได้กวนตีนอะนะ
อืม เออ <laughs> แล้วมาทำคลิปลง YouTube อะไรอย่างนี้ได้ไงฮะ
ก็ปกติก็ทำอยู่แล้วครับแต่ทำเป็นทำเป็นคลิปสั้นๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วมันมาประสบความสำเร็จมีคนเข้ามาดูเราเยอะได้ตอนไหน
ก็ไอตอนจิกโกนี่แหละครับ
อ๋อ
ใช่ครับปกติก็ทำตลกตลกสไตล์เราอะครับเมียด่าเราบ่อยๆผมก็เลยอัดคลิปครับถือโทรศัพท์อยู่อันหนึ่ง พอเมียด่าอะไรฮะ อ้าวว่าไงอะอยากโดนกระทืบว่ะ <laughs> อยากโดนหมัดตรงแล้วยืนงงไปห้าวิอะหลอกล่อเมีย
อ๋อ
<laughs> แต่กลับดังเฉย
อ๋อ
เออแต่หลังจากที่เขาปิดโทรศัพท์เนี่ยเมียกระทืบยับเลยนะ
อ๋อ ใช่
มันตีนเหรอบอก
ประสบความสำเร็จขนาดไหนเห็นบอกว่าคนเข้ามาดูแล้วคนชอบมากคนบางคนเป็นโรคซึมเศร้าก็เข้ามาดู
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่มีคนหนึ่งทำให้ผมมีกำลังใจมากเลยเขาบอกว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้ามาหลายปีแล้ว เคยคิดที่จะฆ่าตัวตายเมื่อประมาณสี่วันที่แล้ว
อืม
ครับแล้วบอกว่าได้มาดูคลิปผม พอมาดูคลิปผมแล้วเขาก็คิดว่าเดี๋ยวกูฆ่าตัวตายแม่งเลย
อ่ะ
เฮ้ยไม่ดิ
ไม่ใช่เขาบอกว่าดีขึ้นครับดีขึ้นเขาบอกว่าดีขึ้นทำให้หัวเราะแล้วก็หายเป็นโรคซึมเศร้าไป
ดีขึ้นสิ อ๋อ
ด้วยบอย
ก็เหมือนเป็นยาอีกอย่างหนึ่งเวลาเราได้เจออะไรที่ดูหรือเสพแล้วมีความสุขนั่นเองนะคะ
เนาะ ฮะ ไหนไหนในการเป็นนักเลงมันคือนอกจากพูดแล้วเดินเดินได้เป็นนักเลงไหม
ก็เดินก็ปกติ
เดินยังไงขอดูหน่อย อ๋ออ๋อ
เอ้ยว่าไงแจ็ค
มาเออ
เออ
เอ้ยมองอะไรวะ
อ่ะเราคุยกับเขาหน่อยเราคุยกับเขาหน่อย
เปล่าพี่ไอจะถามทางนิดนึงไอตรงนี้มันมีตลาดนัดอะไรไหมพี่
ไม่คุย โอ้ยกวน
ไม่คุยด้วย
กวนตีนไง
อ๋อกวนตีนเลย
เอาล่ะมาถึงวันนี้แล้วคบกันมากี่ปีแล้วนะคะ
สิบสามปีค่ะ
สิบสามปีมีทายาทสองคน
เออ
สามค่ะ
สาม
สามคน
ใช่ครับ
ผู้ชายหมดเลย
ผู้ชายหมดเลยครับ
โอ้
นี่ครับนี่ครับนี่ลูกผมหล่อไหม
อยากอยากจะมีผู้หญิงอีกไหมหรือว่าไง
มีครับอยากมีผู้หญิงสักคนหนึ่ง
ทำไปเรื่อยๆ
ไม่แต่ว่าไม่รอบนี้ไม่ใช่ลูกแล้วฮะ น่าจะเป็นเมียใหม่
เฮ้ย
อยาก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 
แหม ถ้ามีผมนี่ดึงหัวหลุดแล้วนะ
เขาเคยมีก็เขาเป็นอย่างเงี้ยเมียเขาดึงจนหลุด
ไม่มี
ใช่เมียเขาดึงหลุดมาทุกวันเอออ่ะมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง
หมดแล้วเนี่ย เออ
ก็อยากบอกว่าขอบคุณนะครับที่อดทนแล้วก็อดกลั้นกันมาตั้งนานนะฮะก่อนจะมาถึงทุกวันนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกๆอย่างจริงๆนะครับผมนะฮะที่คอยคอยเตือนคอยแนะนำอะไรสำหรับผมทุกๆอย่างเลยครับผมนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับ
อื
เออ
ม อ่ะบีบีบอกพี่ตั้ม
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ตั้มเหมือนกันค่ะที่ทำงานเลี้ยงเราสี่คนแม่ลูกมาตลอด แล้วก็อย่างก็คือขอบคุณในความรับผิดชอบอะค่ะก็คือตอนที่หนูท้องอยู่คือเรายังไม่มีอาชีพอะไรแต่เขาก็ไม่เคยบอกให้หนูไปทำแท้งเลยใช่ ขอบคุณมาก
เขินอะ
อ่ะโชว์หวานกันหน่อยหนึ่งสองสาม เอ๊
เอ้ยขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะเอาพาเมียออกไปด้วยพาเมียออกไปเออ
กอดคน หมดใจกอดคนยิ่งกอดเท่าไรยิ่งกอดเท่าไรยิ่ง กอดคนหมดใจ กอดไปยิ่งแน่นยิ่งว่างเปล่า อ้อมแขนที่คุ้นเคยยิ่งชิดก็เหมือนยิ่งห่างไกลอุ่นแค่กายแต่มันหนาวใจมันหวั่นไหว มันปวดร้าว